โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกมเดิมเกมที่ทำให้ผมเสียงแหบเสียงหายไปได้มากที่สุดและไอ้นี่มันใครเนี่ย มึงใคร เดี๋ยวดูดิ กูไม่ได้เล่นเกมแบบต่อสู้เนี่ยมา 2-3 วันผมบอกเลยนะฝีมือผมจะหายไปหัวแบบหัวจริงๆอะแบบหายไปเลยอะ คนอื่นที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมนี่อาจฝีมือหายไปหน่อยเลยแต่สำหรับผมเนี่ยหายแบบหายเกลี้ยงเลยหายเกลี้ยงหายเกลี้ยงสนิท โอเคผมขอไปเหลาฝีมือก่อนแป๊บนึง ไปเหลาฝีมือที่มันไม่มีอยู่แล้วให้มันกลับมาเป็นให้มันมีสักนิดนึงก่อนแป๊บนึง และไอ้นี่ใครเนี่ย สงสัยกูไม่ต้องไปเหลามั้งเนี่ยกูเหลากับมึงแทนมั้งเนี่ยฮะ มาสิวะ อ้าว มาสิอ้าวเน็ตมึงกากหรืออะไร กูเคยเน็ตกากมาก่อน อ้าว โอ๊ย เดี๋ยวจะมากองรวมกันทำบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวดิเฮ้ยตัวทดลอง damage มันหายไปไหนเนี่ย เอา มึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหม ไม่ตัวทดลอง damage หายกูก็ทดลองกับพวกมึงก็ได้เปล่า โอ๊ย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหม โอ้ยเอามึงใครพวกมึงใครทีละคนไอ้เหี้ยทีละคนไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยทีละคนเดียวมึงเห็นตัวพวกตัวเบคอนพวกมึงจะทดลองกันอย่างนี้ไม่ได้ ไปเลยไอ้เหี้ยกูหนีเลยไอ้เหี้ย ประเด็นคือตัวทดลอง damage มันหายหัวไปไหนเนี่ย อ้าว เห็นกูเป็นเบคอนมึงคิดว่ากูง่ายอ่ะ เห็นกูเป็นเบคอนแล้วคิดว่าง่ายเหรอวะ มาดิมันโอ้สี่ โอ้ย มึงมาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยนี่มันเก่งนะไอ้เหี้ยนี่มันช้ำนักบอกเลย ไว้ไปกูดื้อกูไม่ไป มาดิ มาดิ อย่าสู้กับแม่งตรงๆไอ้เหี้ยมันเป็นตัวเขาตัวแบบตัวซุปเปอร์แบบ combo เลยไอ้เหี้ยโอ้ย
Pathetic.
มึงบ้า combo อะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย นี่แม่งบล็อกหมดเลยมึงบล็อกหมดเลยได้ไงวะ ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้เหี้ยอยู่ไม่ได้ไอ้พวกสายบล็อกสาย combo เนี่ยไอ้เหี้ยอันตรายเหี้ย ไม่ เป็นอันแม่งอันตรายพวกนี้ไอ้พวกสายบล็อกสาย combo เนี่ย มาดิ ต้องค่อยๆตอดไอ้เหี้ยไอ้พวกสายแบบเนี้ย เฮ้ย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  ต้องค่อยๆตอดต้องค่อยๆตอด ไม่ยืน แม่งไอ้ อุ้ยเกือบอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบ นี่แหละมึงนี่นะมึงนี่นะมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  โอ้ยจะไม่โดนไม่โดน อ้าวเฮีย combo รั่วแล้วมึงอะ combo รั่วแล้วเหรอ combo รั่ว ไอ้ combo รั่ว เราจะตายนี่นะมึงอุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ประเด็นคือตัว test damage มันหายหัวไปไหนเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว นี่ แขนเหรอมึงอะแขนเหรอมึงไม่เคยเก่งนี่หว่า กูก็ระแวงมึงอยู่ตั้งนาน กระจอกนี่นี่นี่โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน แม่งเอ้ย เอา โอ้โอ้โอ้ ใกล้แล้วกูใกล้จะได้กูใกล้จะได้ตีแล้วกูใกล้จะได้ตีละ เย้ยโอ้ย แม่งก็ยังทันกูอีกเหรอ มาดีดิมาดีดิ มาดีดิขอดังยานก่อนขอดังยานก่อน แม่งมีคนเปิดอันตีกัน3 คนเลยเฮีย โอ้ยที่หมายแล้วแป๊บนึงที่ท่าแต่มันเป็นท่าพุ่งวะ สากล อ๋อโอ้เดี๋ยวเป็นท่า3ใช่ไหมไม่ไอ้เหี้ยท่าไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ยท่า4ไอ้เหี้ยกูใช้มั่วกูใช้มั่ว ไอ้นะมึงเอาไอ้เหี้ยสักตุนก้อนหินโอ้เอาไอ้โดนใคร กูก็ไม่รู้ไปเล่นกัน นี่ แม่งลอยเหี้ย ลาก่อน ไหนวะ ตีนะมึง ตีนะมึง แม่งไอ้ไปโดนแม่งไปโดน โอ้ยโอ้ย มันเปิดอติอยู่นี่วะ แม่งไอ้ แม่งไอ้มันถึงนี่มันก็เปิดอติอยู่ไอ้เหี้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ ตีนะมึงโอ้ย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 เดี๋ยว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  สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ตีกูหมด โอ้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  โอ้ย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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกู โอ้ย ไป แม่งแดกกูจนได้
No more games.
มาสิวะ กูสาพยายามจะหลบแล้วไอ้ห่าไม่ทันแน่กว่า เอาไอ้เหี้ยแม่งมานั่งยาอะไรตรงนี้เอา โอ้ยเอาโอ้ย มึงกับกูเนี่ยต้องมีใครตายหรือใครออกไปข้างสินะ โอ้โอ้
Pathetic.
โอ้ย แม่งไอ้ไม่โดน เอา อย่าดีนะกดสี่ทัน มาดิเฮ้ย ไอ้แม่งเลี้ยวทันมันเลี้ยวทัน มึงเลี้ยวทันเหรอ มึงเก่งเหรอเก่งคอมโบมึงเก่งคอมโบมึงเดี๋ยว อะไรแหลกอะไรวะ แม่งบ้านคฤหาสน์พังแหลกเลยเหรอ มึงก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกว่ะต่อยกูจับขอให้แท้จับขามึงได้แค่นั้นอ่ะ ไอ้
Pathetic.
นี่ปฏิ นี่นะมึง นี่นะมึงไอ้เหี้ยจับไม่โดน ดิวะมึงก็ไม่ได้ช้ำนี่วะ เอาเหยื่อกู ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยมึงจะมาขัดอะไรกูตรงนี้เนี่ยเอาโอ้โหเหยื่อกูเฮ้ย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะพอดีว่ามันเกิดปัญหาอะไรเล็กน้อยไปสักนิดนึงอ่ะท่านผู้ชมต้องวันนี้ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย